สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันในเกม Madison part ที่3แล้วนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมได้นำรูปเนี่ยพวกเนี้ยครับ มาแขวนในห้องเนี่ยจนแบบครบทั้ง4มุมแล้วอะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอา เนี่ยทับเทปเนี่ย item ชิ้นเนี้ยผมยังไม่ได้ไปฟังเลยนะเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาลงไปฟังซะหน่อยนะครับ อ่ะถึงแล้ว มา เอาเทปใส่เลย
Becoming possessed by a wicked entity
ถูกครอบงำโดยสิ่งชั่วร้าย
is signified by a loss of control over the body,
คือการสูญเสียการควบคุม ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ
mind, and the soul. However,
แต่มัน ก็ไม่เคย
that is often not enough for the entity.
เพียงพอสำหรับพวกมัน เพราะมันจะหิวโหย
It
มากขึ้น
hungers for more.
ทุกอย่างจะ
Things get much worse for the host.
เลวร้ายมากขึ้นสำหรับเจ้าของ ร่าง
In these cases, possession is just the first step of the demon's plan.
ถ้าพูดง่ายๆคือ การสิงสู่ เป็นเพียงแค่จุดเริ่ม ต้นของแผนการที่ปีศาจวางเอา ไว้
It is said there are those that return to our world
ว่ากันว่า พวกมันกลับมาที่โลกของเราเพื่อสะสางสิ่งที่ยังไม่เสร็จ
seeking to resolve unfinished matters from
ในขณะที่พวกมันมีชีวิต
their mortal lives. The victims of these wicked
Unfinished matters?
เหยื่อของการครอบงำอันชั่ว
possessions are subjected to
ร้ายเป็นเหมือนการเดินทางอย่างหนึ่ง
departure of sorts, an astral
เป็นเหมือนคน จรจัด
transportation, for lack of a better word.
หรือการโดยสาร
Astral what?
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
These malicious beings force their hosts to
สิ่งมีชีวิตเป็นอันตรายเหล่า นี้บังคับให้เจ้าของร่าง
live moments that shouldn't be possible
ใช้ช่วง เวลา แห่งการใช้ชีวิตที่ไม่ควร เป็นไปได้ในสถานที่และเวลา
in a different place and time,
ที่แตกต่างกัน
perhaps even in a different dimension altogether.
บางทีแม้ในมิติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
It's madness.
มันเป็นความบ้าคลั่ง
It's unclear whether these
ไม่ชัดเจนว่าการขนส่งเหล่านี้เกิดขึ้นภายใน
transportations occur inside the mind,
จิตใจมากน้อยแค่ไหน
or if the host is physically taken to some
หรือถ้า เจ้าของร่างถูกนำตัวไปยังบางคนความเป็นจริงทางเลือก
alternative reality.
Alternative reality?
ความเป็นจริงอื่น
I'm losing my mind.
ฉันเสียสติไปแล้ว อ้าวเก็บเทปคืนได้ด้วยเหรอ เอา คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ ผมว่าผมเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับคือตอนนี้ของมันเยอะมากอะแล้วมันไม่ได้ใช้ เก็บ เทป กล่องนี้ยังไม่ได้ใช้เก็บไปก่อน พลั่วก็น่าจะยังไม่ได้ใช้นะครับเก็บไปก่อน ที่เหลือเนี่ยใช้บ่อย อ่ะโอเค ออก ทีนี้เบาะแสต่อไปที่เราต้องไปหา คือผมนึกขึ้นได้ว่า ไอ้ในห้องน้ำอะครับมันมีบอกอยู่ว่าให้ไปทางซ้าย5ครั้งเดี๋ยวดูให้ชัวร์ก่อน เนี่ย เอาเปิดขึ้นมา ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าไปทางซ้ายเนี่ย5ครั้ง ส่วนทางขวาเนี่ยมันไม่ได้บอก แต่ว่าบนตู้เซฟเนี่ยมันมีรูปนาฬิกา แล้วก็ผมจำได้ว่าเป็นเลข10ถ้านาฬิกาสื่อถึงการหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเท่ากับว่าหมุนต้องหมุนไปทางขวา เนี่ยหมุนไปทางขวาเนี่ย10ครั้ง แล้วก็ซ้าย5มาเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเปิดเซฟได้ไหมนะครับ เอาแหละถึงสักที มาเปิดเซฟเลย เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหมนาฬิกาเป็นเลข10เนี่ยนะ ลองดู เท่ากับว่า หมุนไปทางขวา10ครั้ง อ้าวไม่เดี๋ยวนะขวามันต้องลูกกิ้งขึ้นเหรอวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ซ้าย5 1 2 3 4 5เปิด เอาไม่เปิดอ่ะเนี่ย เดาผิดเหรอ โหยากเลยอย่างนี้ แต่ซ้ายมัน5นะ แล้วถ้าเป็นซ้ายก่อนนะ1 2 3 4 5แล้วก็ขวา10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่งั้นมาลองตู้แดงกันครับ เป็นขวา10ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้าย5 1 2 3 4 5ไม่ออกว่ะ ถ้างั้นเรากลับไปดูที่ห้องใต้หลังคาก่อนดีกว่าครับ โอเคกลับมาแล้ว ที่ผมคิดได้นะ ต่อไปมันก็ต้องเป็นปริศนาเลข43อะครับ เนี่ยอันเนี้ย
43.
เนี่ย43ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ย มันมีการบวกลบเลข เป็นไปได้ว่าเราจะต้องวางเลข ฝั่งเนี้ยให้บวกลบกันแล้วมีค่าเท่ากับ43ป่ะ งั้นเดี๋ยวเอารูปแต่ละคนออกมาก่อน เอามาให้หมดเลย โอเค ตรงนี้มีรูป question mark ไม่เข้าใจเลยฮะ เอาถ่ายได้ ต้องรูปออกก่อน ปะโท ไหน 38เหรอ38มีใครที่อายุ38ไหม33อันนี้ไม่ใช่ใหญ่เลย อันเนี้ย56อันนี้5ขวบ38เหรอ38ก็ต้องเท่ากับเฮ้ยคนนี้หรือเปล่า เนี่ย อายุ33บวกกับ5ขวบเป็น38พอดีเลย เกี่ยวไหม อ่ะใส่ก่อนเลย แล้วไปบวกกับ5ขวบตรงนู้น นี่อายุ5ขวบ ใช่ปะวะ ปึ๊บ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 เขย่าไม่เกิดผลเราต้องเอารูปออกก่อน เอารูปออกก่อน แล้วก็ถ่าย เฮ้ยใช่ว่ะ ต้องเอารูปออกก่อนแล้วค่อยถ่าย อ่ะเขย่าเขย่าเขย่า อ่ะ10เหรอ เออ อันนี้13และอันเนี้ย เออ อายุ25คิดก่อน เอ๊หรือว่าจุดเริ่มต้น คือ43อันนี้คือ13ใช่ไหม อันนี้คือ13อ๋อ อ๋อเก็ตแล้ว คือเราต้องหาอายุของคนที่อยู่ในกรอบรูปอะครับแล้วเอามาบวกลบกับเลขเนี้ยให้มันได้43ป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้25เหรอ นี่ไง25ลบกับ68จะได้43พอดี อ่ะใส่ นี่อันนี้10แล้วก็อันนี้นี่อันนี้อายุ33บวก10ก็จะได้เท่ากับ43พอดี แขวนเลย แขวนเลยแขวนเลย อันเนี้ย38 38บวก5ไงเป็น43ใส่เลยนี่เอาเด็กอายุ5ขวบใส่เข้าไป โบ๊ะ นี่แบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายไม่ต้องคำนวณอะไรละ ใส่เลยถูกต้องแน่นอน มา ปึ๊บ เรียบร้อยไหม เอาแล้วไง เรียบร้อยไง เฮ้ยเสียงอะไร เสียงเหมือนใครเคาะอะไร ประตูแดงประตูแดงเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม แล้วยังไงอ่ะ ผมต้องทำอะไรกับประตูนี้อุ้ยมันเปิดเอง My God โอ้ย เป็นเชื้อเชิญให้เข้าไปไม่ต้องรุนแรงขนาดนี้ก็ได้ไอ้เวร เฮ้ยตกใจหมดเลยเข้าไป อยากให้เข้าไปใช่ไหม ได้อยู่แล้ว โอ้โหอย่ามืดดิ โอ้เป็นทางยาว โอเค เป็น ทาง
I am not going in there without a light.
ฉันจะไม่เข้าไปในนั้นแน่นอน อ้าว ไม่เข้าเหรอ โอ้โห ไม่เข้าทำไงอะ เฮ้ยมันไม่ยอมเข้าอ่ะไม่ยอมเข้าทำไงอ่ะ ต้องออกไปหาไฟฉายก่อนเหรอ นี่ไง อ้าว ไม่ใช่ไฟฉายแต่เป็นไฟแช็ก โอ้โธ ดูพอมีไอเทมแสงสว่างให้มาก็เป็นไอเทมกากๆอีก เอา เออติดผมกดค้างไว้นะ เวนเอ้ย
There are handprints
มันมีลายรูปมืออยู่บนกำแพง
on the walls.
ใช่มันมีลายรูปมืออยู่บนกำแพง ไอ้ยา ทำไมเสียงเหมือนผมเดินลุยน้ำอ่ะ เอ้าเฮ้ย อย่าดับดิ เฮ้ยผมเดินลุยน้ำจริงๆด้วย เป็นไปได้ยังไงวะนี่มัน ชั้นห้องใต้หลังคานะเว้ยจะมีน้ำขังขนาดนี้ได้ยังไง เฮ้ยอย่าดับ จุดจุดจุดโอ้โหไอเวน
The handprints stopped.
ลายรูปมือมันหยุดแล้ว เอ้าไม่มีแล้ว วิทางแยก ทางไหนเดีย ผมไม่ตันด้วยไม่ตันไม่ตัน ผมเลี้ยวก่อนแล้วกันนะครับผมเลี้ยวก่อน โอเคแต่ก่อนจะเลี้ยว นี่ หยิบมา ป้าบอ๋อเป็นทางเลี้ยวเข้าไปอีก โอเค จุดมา วิ เป็นทางเลี้ยวในเลี้ยว เฮ้ยอย่าดับ โอ้ยไฟแช็กดูดิดูไอเทมที่มันให้มาดิครับคุณผู้ชมโคตรกาก เออ โอ้โห โอ้ ไปยังวะมันไปยัง นี่อุ้ยเป็นทางเลี้ยวขวาว่ะ เป็นทางเลี้ยวขวาว่ะ มีเสียงเหมือนแบบเด็กทารกเหรอหรืออะไรอะ ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าดับนะเว้ย อย่าเพิ่งแก๊สหมดด้วย ขอแหละเข้ามาลึกขนาดนี้แล้ว โหมันลึกมากอ่ะ เฮ้ยวนกลับมาทางเดิมว่ะ วนกลับมาทางแยกว่ะ งั้นตรงไปต่อเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ทางเดิมแล้วในแยกมีแยก โอ้โหไปไม่ถูกเลยอะ ถ่ายก่อน อันนี้เป็นทางเลี้ยว อันเนี้ย โอ้แม่งเอ้ย เฮ้ยมันพูดอะไรกับผมอะ เฮ้ย ติดก่อนติดก่อน แล้วทางเนี้ย อันนี้ก็ทางเลี้ยว ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม ทางไหนมีผีผมไปทางนั้นแหละ ถึงแม้จะกลัวแต่ว่าผมว่ามันคือทางที่ถูกต้อง อย่าดับ อุ้ยนี่บล็อกว่ะไปไม่ได้เดี๋ยวแหละ เฮ้ยแต่บล็อกอย่างนี้ อยากถ่ายอ่ะ <laughs> ผมใส่ซีแล้วเนี่ย เอาไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ ไม่มีกันไปต่อ โอ้ยเกมนี้มันน่าขนลุกจริงๆนะครับคุณผู้ชม ต้องลองมาเล่นเองอ่ะจริงๆทุกย่างก้าวที่เดิน ทุกชัตเตอร์ที่กดลงไป โหเลี้ยวกับตรงอย่างเงี้ย ดวงล้วนๆเลยอ่ะเลี้ยวบ้างแล้วกันเลี้ยวบ้าง แม่งเฮ้ย ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม คือทางมันแบบ เป็นเขาวงกตอ่ะผมจำไม่ได้เลยนะว่าผมเลี้ยวไหนบ้างตรงมาไหนบ้างอ่ะ แต่ว่ามีแต่ต้องไปต่อ โอ้ หรือว่าทางที่ผีมาคือทางที่ไม่ใช่วะ โอ้ย ติด โอ้ เลี้ยวดีไหม หรือไม่เลี้ยวดี โอ้ยไฟแช็กไปต่อไปต่อไม่เลี้ยว ตรงอย่างเดียวเลยแล้วกันคุณผู้ชมผมจะตรงอย่างเดียวเลยนะไม่เลี้ยวแล้ว อะไรอะใครมันพูดอะโบโอ้ god ตรงไปเรื่อยๆวิเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว ไปทางโค้งครับ อ่ะไฟ อย่าดับดิพอไฟดับแล้วแม่งผีชอบโผล่ อุ้ย อุ้ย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  ไปทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหรอ ต้องถ่ายว่ะนี่ต้องถ่ายว่าทางมันลึกแค่ไหน กูว่าแล้ว หรือจริงๆแล้วกูไม่ควรถ่ายอ่ะ แม่ง ผีชอบโผล่มากระตุกจิตกระชากใจ โอ้ย ตรงยาวเลยแล้วกัน แล้วเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดวะเนี่ยโอ้โห เดินตัดหน้ากูเลย อันนี้บล็อกไปไม่ได้อันนี้เป็นทางที่ผีเดินมา และอันนั้นเป็นทางที่ผีเดินไป ตามผีไปแล้วกัน มาถึงขั้นนี้แล้วโอ้ยอย่าดับอย่าดับ เอาผีมันเลี้ยวหรือไม่เลี้ยววะเนี่ย อยากรู้เหรอก็ไม่ยากแค่หยิบกล้องขึ้นมา เดี๋ยวก็รู้เองแหละผีมันเลี้ยวหรือไม่เลี้ยว เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนตันว่ะ แล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อึ๊บ อุ้ยฝั่งนู้นก็เหมือนตันเหมือนกัน ไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มันตันใกล้กว่า โอ้โห มันผ่านกูไปอีกแล้ว นี่ไงมันตัน เอ้าเราตามผีไปครับคุณผู้ชม เราโอ้โห ผมเห็นผมมันเป็นคนแก่ อันนี้ผีคนแก่ วิ ตามมาจนเจอตอแล้วคุณผู้ชม อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อย่าทำผมโอ้ยอย่าทำคอยเด้อโอ้ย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  ฉัน
I gotta get out.
จะต้องออกไปจากที่นี่ ออกเลยออกเลยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วไปเลยข้างหน้า ข้างหน้าเลยเร็วเร็วมีแสงสว่าง นี่แหละไม้กางเขน ไล่ผี โอ้ย ข้างหลังไม่มีใครตามมาใช่ไหม โอ้มืดอีกอย่ามืดสิวะ โอ้ผมมีไฟแช็กผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลยอะ โอ้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไฟกากๆก็เหอะแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเอ้ยอย่ามืดดี อ่ะถ้ามืดอย่างนี้ต้องใช้แฟลชต้องใช้แฟลชช่วยครับ อ๋อเป็นทางลึกเข้าไป โอเค เสียงอะไร เอาแล้วมาโผล่ไหนเนี่ย อุ้ยแล้วมีดงมีดินอย่างนี้ โอ้ยเสียดายอ่ะผมเอาพลั่วเก็บไปแล้วอ่ะอาจจะต้องใช้พลั่วก็ได้นะเนี่ย อย่าดับอย่าดับ ไปต่อวิ่งจำอ้าวเลยอย่ากลัว อย่ากลัวอย่ากลัว
Graveyard?
สุสานเหรอทำไม
How did I
ฉันยังมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
here?
ตามเสียงนาฬิกาไปครับ อาจจะเป็นโบสถ์
I
ไม่ใช่นี่
hate graveyards.
ฉันเกลียดสุสาน อะไรอะอเล็กซิส เอาดับ ดิสเตฟานโนเหรอ หลุมศพใครอะเนี่ย โอ้ อย่าดับอย่าดับ นี่ก็ดับบ่อยเหลือเกิน อันนี้ลิลิธเฟย์ อุ้ย อันนี้หลุมศพครอบครัวเราเหรอหรือยังไง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้ของลิลลี่ ไม่ใช่ตระกูลเราเนี่ยมันลิลลี่สตาร์เฟม อันนี้หลุมศพไร้ชื่อครับคุณผู้ชม อุ้ย ผมควรถ่ายเก็บไว้ไหมเนี่ย อุ้ยทางมันจะลึกไปถึงไหนวะ เดินไปตามทางก่อน นี่ไงนี่ไงออกจากสุสานแล้ว
This place seems abandoned.
ที่นี่มันดูร้างมากเลย ใช่ไปสุสานรกร้างเอออย่าดับ โอ้โห ไฟแช็กโคตรกาก แต่ผมก็ต้องใช้มันนะ โอ้ย อะไรอ่ะโอ้โหบ่อน้ำอีกแล้วเหรอ เซนต์จูปิเตอร์ครัชดิล อ้าวลงแหละคุณผู้ชม ไป ลุยลุย ลุย
What am I doing?
ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้
God.
พระเจ้าใช่ผมก็ไม่รู้ผมกำลังทำอะไรอยู่ โอ้ยอย่าลื่นนะ โอ้ย
This goes down really deep.
โอ้ย นี่มันลงไปลึกมากเลยนะน่ะ ใช่โหโคตรลึก เอ้ย แม่ง แม่ง โอ้ อ่ะเอาเข้าไป แม่งต้องลื่นทุกทีสินะบ่อน้ำเนี่ย ไปฉาย จุดจุดจุด เอ้า มาโผล่ไหนเนี่ย
God.
พระเจ้าฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
How did I end up here?
ฉั นมาอยู่ที่ได้ยังไง เอ้า อะไรอ่ะ โอ้โหยาวจัดสักครู่นะครับคุณผู้ชมผมอ่านก่อนเลย อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับวิหารเซนต์จูปิเตอร์นะครับซึ่งเป็นสุสานที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ได้มีการปิดตัวลงนะครับซึ่งก็มีการรำลึกถึงผู้ที่จากไป ต่างๆมากมาย ประมาณนั้นครับ โอ้ มาโผล่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ในโบสถ์เซนต์จูปิเตอร์สิเนี่ย สำรวจของก่อน มันช่างโหรกร้าง แล้วทำไมจะถึงมาโผล่ที่นี่เนี่ยอันนี้อะไร เยี่ยมชมสถานที่ของเราพระคัมภีร์ศิลปะเขาวงกตเขาวงกตของเราได้รับการปรับปรุงทุกปีมหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์โอ้โหไอเขาวงกตที่เราลุยมาเมื่อกี้สิ อ๋อเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์อ่ะเนี่ย คือเหมือนแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะเนี่ย ออกจากที่นี่ก่อน เฮ้ยไฟแช็กยังอยู่ปะวะ เอาไฟแช็กหาย ปะโท อุตส่าห์ดีใจ กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับคุณผู้ชมผมไม่มีไฟแช็กแล้วว่ะ2022อ้าวก็ปีที่แล้วอะดิ เฮ้ยได้เทียนมาแทน
A yellow candle.
เทียนสีเหลืองเฮ้ยขอเก็บไว้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยได้ด้วยโอ้ยขอบคุณครับ จุดไฟได้ไหม อ่ะอันนี้ใบปลิวเหมือนกัน อ๋อเขียนเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมอ่ะ จุดไฟได้ไหมอ่ะ อยากใช้อ่ะ โอ้โหมืดจัด อ๋อไปทางตันทางตันแล้วเลี้ยวซ้าย เฮ้ยก่อนจะเข้าไปขอจุดไฟก่อนได้ไหมอ่ะ อ๋อโอเคโอเคไม่ได้มืดขนาดนั้น รอดตัวไป อะไรอ่ะปี1908บวก ตรงนี้มีรูปหล่นอยู่นะครับต้องถ่ายรูปสินะ ได้เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะดูก่อน ไม่มีอะไร ปี1951ปี1908บวกปี2022อ่ะอันนี้ทางออก ลึกอีกแล้ว โอเคเป็นทางเลี้ยว โอเคพอจะมองเห็นทางอยู่ พอจะคลำไปได้ อ่ะ โอ๊ยไปตามกำแพงแล้วกันมืดเหลือเกิน โอเคมีประตูใช่ไหม ประตู มา ค่อยสว่างหน่อย ห้องนี้ค่อยดูดีหน่อยผมว่ามันดูแบบ สีวิไลอะนะ นี่กล่องเก็บของ แต่ว่าเรายัง ไม่เอาอะไรออกมาดีกว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรออกมา
This is impossible.
นี่มันเป็นไปไม่ได้
This place didn't look like this a second ago.
เมื่อกี้ นี้ที่นี่มัน ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ ใช่ใช่เมื่อกี้ที่นี่มันรกร้าง โอ้ตอนนี้ดีเหมือนใหม่เลยครับคุณผู้ชม อันนี้หนังสือ อันนี้ทางไปต่อ โอเคอันนี้ทางตัน ไม่ผมจะเข้าโบสถ์ก่อน โอ้ใบปลิวเต็มเลยอันนี้อะไรอ่ะ เยี่ยมชมสถานที่ของเราเช่นพระคำเหมือนเดิมเลย Madison เฮล 1944 ถึง 1987 อันนี้อายุของ Madison เหรอ
Mad Son
Madison เฮล
Hale? Is this her coffin?
นี่มันโลงศพของเธอเหรอ
The eye is missing.
สระอีหายไปสระอีอะไรวะ แล้วยังไงอ่ะผมต้องเข้าไป อ๋อถ่ายรูปสินะ ได้เลย เอาเขย่าเขย่าโลงศพ ไหน มีอะไร ไม่มีฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องถ่ายใกล้ๆ เป็นไงเป็นไง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม นี่แน่ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีทางเหรอ ไม่มีอะไร ผมออกเลยแล้วกัน อ้าวไปไม่ได้ตันอันนี้ของบังเหรอ อ๋อต้องเดินตรงๆมีประตู มันล็อก งั้น อุ้ยขวาห้องแดง ซ้ายห้องเขียว ไปห้องเขียวดิครับจะไปทำไมอ่ะห้องแดง เนาะ โหมืดเชีย อ๋อมันเป็นทางไม้แบบนี้ โอ้เป็นแกลเลอรี่รูปภาพ ไปเรื่อยๆฮะ โอเคข้างหน้าตัน ทางซ้าย ทางซ้ายก็ตัน โอ้โหผมอยากจุดไฟมากเลยอะนะเทียนที่มีเนี่ย อันเนี้ยจุดไฟได้ไหมอะ ไปตามแสงไฟก่อนแล้วกันครับนะครับคุณผู้ชมโอ้ยลิ้นพันกันหมดแล้ว กลัวก็กลัว อันนี้มืดจัง โอเคไม่มีอะไร เอ๊ะ puzzle เหรอ puzzle ปะเนี่ยดวนซ้ายก่อน อ้าวต้องหาของมาใส่เหรอ ไม่มีครับผมยังไม่มีของ อันนี้พระเยซู อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครอะนักปราชญ์เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้ โอ้ต้องหาของมาใส่ งั้นกลับก่อนแล้วกัน ไหนดูซิห้องแดงมีอะไร ลุยเลย โอ้คล้ายๆห้องเขียวเลยอะ เส้นทางคล้ายๆกัน โอ้ไม่คล้ายและใหญ่กว่ากันเยอะเลย งั้นซ้ายก่อน ตัน แต่ก็ไม่ตันซะทีเดียวโอเค อ๋อแกลเลอรี่เป็นวงกลมป่ะ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นทีเถอะ เป็นวงกลมเป็นวงกลม ไอยาต้องเอาของมาใส่เหมือนกัน อ้าวฝั่งนี้ไม่ได้เป็นพระเยซูอันนี้พระแม่มารีป่ะวะ แต่ว่ารูปที่เหลือก็คล้ายๆกันนะเหมือนกัน ต้องเอาของมาใส่เอากลับก่อนกลับก่อน เอาละครับคุณผู้ชมพักกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับเอาไว้เรามาต่อกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ